ก็ต้องแล้วแต่เขาเลยอยากได้ที่ไหนให้เขาก็แหละเลือกแต่แต่ว่าเราก็เออเป็นเขาเรียกว่าอะไรก็แสดงความคิดเห็นได
ออกออกความเห็นได้แต่เขาเป็นคนจิ้ม
้เออแต่เขาเป็นคนเลือก คุยกับอาจารย์แล้วครับแล้วก็แล้วก็ก็ได้เป็นปีหน้า
อืม
ปีหน้า เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือละครสองเรื่องทั้งสองคนเลย ก็กำลังเร่งเร่งถ่ายกันอยู่ครับ
ต้นปีหน้าเลยไหมคะ
อืม
ต้นปีไหม
เออจะรับต้นปีเลยไหมหรือว่า
ต้นกลางปลายคะ
กะกะว่าจะเป็นเป็นปลายครับเป็นปลายใช่ใช่ใช่
ระระบุวันแน่นอน
ตีมเติมมีแอบแอบคิดในใจหรือยัง
ยังคิดยังเถียงกันอยู่เลย <laughs> ยังเถียงกันด้วยเรื่องสถานที่อะไรอยู่เลยครับเออเออเออ
เออ แต่เราสุดท้ายเราก็ต้องยอมเขาเนาะหรือว่า
อันนี้คือต้องเอาใจคิมไหมคะ
แน่นอน
อ่ะเริ่มก่อน
ไม่ต้องถามเลย ก็คือก็ต้องแล้วแต่เขาเลยอยากได้ที่ไหนให้เขาก็แหละเลือกแต่แต่ว่าเราก็เออเป็นเขาเรียกว่าอะไรก็แสดงความคิดเห็นได
ออกออกความเห็นได้แต่เขาเป็นคนจิ้ม
้เออแต่เขาเป็นคนเลือก
อันนี้อันนี้กลัวหรือเกรงใจคะ
เราเกรงใจครับเกรงใจเกรงใจครับ
เออ
อันนี้คือซ้อมเลยเหรอคะ
เขาสมาคม
เข้าสมาคม
เขาแล้ว
คนเกรงใจ
อ่า
จริงๆเข้าตั้งนานแล้วนะ
<laughs>
ครับอืม
อ่ะธีมงานจะเป็นแบบยิ่งใหญ่ไหมคะหรือว่าเราอยากได้อบอุ่นหรือยังไงเอ่ย
อืมเอ่ออย่างที่ทุกคนรู้กันตอนนี้ก็คือก็คือด้วยด้วยเรื่องสถานการณ์ตอนนี้อะเนาะเราก็พยายามเอาคนที่เราเอ่อเคารพรู้จักสนิทจริงๆมามามาอยู่ด้วยกันในในจังหวะนั้นเท่านั้นเองอืมก็ก็แต่ว่าก็ยังยังเขาเรียกว่าอะไรยัง list ชื่อกันอยู่เลย
เออ
ครับผม
ไออย่างทีมให้สัมภาษณ์ว่าไม่พร้อมมีลูกเพราะว่ากลัวแย่งความรักจากเรา
โอ้โหพูดซะ
นะ
พูดซะเราก็มีความรักให้คุณเหมือนเดิมแล้วก็
เออ
มันไม่มีหมดหรอกนึกออกป่ะเออมันไม่มีหมดหรอกจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องนั้นน่ะเรื่องนั้นมันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปถ้ามันจะมีเมื่อไหร่อืมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของเขาอยู่แล้วอืม
แต่ใจเราใจเราคือคืออยากมีอยากมีน้องอยู่แล้วความ
แต่เราอยากมีลูกไหมคะ
ขอเที่ยวก่อนได้ไหมขอเที่ยวก่อนขอขอใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไรฮันนีมูน
ตั้งใจ อ่า อ่า
<laughs> ตอนนี้พูดถึงฮันนีมูนแล้วดูสิยังไม่ได้แต่ง
เออ มองมอง
นั่นแหละก็ก็
มองแผนไงมองแผน
ไปไกลแล้วนะ
เออ plan plan ใช่เราก็อยากไปเที่ยวให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วแล้วถึงเวลาตอนนั้นมันก็คงจะ
มอง แผน คือพร้อม
แต่แต่แต่ใจเราอยากจะมี
อืม มีมีมีคงคงอยากมีครับใช่ใช่